สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆนะคะอันนี้เป็นชายชนไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ชายชนอันนี้เขาจะเป็นก้านแดงนะคะเนี่ยนะก้านจะเขาจะแดงแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ แดงมาเยอะหน่อยก้านก็จะแดงเยอะนะคะนี่นะเป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ป้าแมวมีชายชนก้านแดงมาฝากนะคะ มีกระถางเดียวนะจ๊ะอันนี้เป็นฟอร์มกอนะนี่นะคะ เอฟ ซี ก้านแดงจะเป็นแบบนี้ค่ะ ชายชนอันนี้ทรงเขาพันเตี้ยนะคะสันเตี้ยค่ะ ป้าแมวมีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เหมาเหมาห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะอันนี้เบอร์โทรป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้วันสุดท้ายนะคะ ปิดเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะปิดวันนี้นะคะ นี่นะคะแต่ว่าไลน์ยังใช้ได้นะคะ เอฟ ซี นะป้าแมวย้ำนะคะ ค่ะ ค่ะชายชนของป้าแมวกระถางนี้ไปสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทค่ะนี่นะคะสองร้อยบาทจ้ะ ค่ะแล้วมีด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ ต้นนี้ชื่อว่าเบญจรงค์นะไอ เทวกรรมนางรักนะคะ เอฟ ซี เทวกรรมนางรักด่างนะคะคู่ไปกับนาลีบุรพานะคะเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วนะกระถางก็หนักมากนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะหนักมากๆเลยค่ะนะคะ มาด้านนี้ค่ะสุนทรภู่นะคะเป็นฟอร์มกอค่ะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ทศกัณฐ์นะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสองต้นนะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงในกระถางนี้ได้ไปสามต้นค่ะนี่นะคะได้ไปสามต้นนะคะเป็นฟอร์มกอใหญ่ค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สุนทรภู่มีมาสองกระถางนะคะ ถางละร้อยห้าสิบบาทจ้ะสุนทรภู่เวลากัดสีไปจะสวยมากค่ะ มาด้านนี้ค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเปิดด่างชมพูมาแบบนี้นะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะนี่เป็นไม้สร้างหัวหมดแล้วนะ เอฟ ซี เอาไปผ่าหัวทำจำนวนเลยนะคะในกระถางนี้มีอยู่ มีอยู่สี่ ห้าต้นนะคะห้าต้นนะพระรามนะคะ เอฟ ซี พระรามค่ะนี่นะคะพระรามนะ ป้าแมวให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ และปีกกินนารีเป็นฟอร์มกอนะคะก็เอาไปร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอกำลังแตกขึ้นมาเลยนะคะ ผ่าหัวทำจำนวนได้หมดเลยนะคะนี้นะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะมาด้านนี้ค่ะเป็นไม้ด่างนะคะสวยๆเลยค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี เทพสายลุงนะคะเทพสายลุงนะนี่นะคะมีสองต้นด่างสวยหมดเลยนะคะเปิดด่างมาสวยๆเลยค่ะ เอฟ ซี เอาไปแยกได้เลยนะคะไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะนี่มันล้นกระถางแล้วนะคะ ค่ะกระถางละร้อยห้าสิบบาทจ้ะเทพสายลุงค่ะ ต่อมาสีปาดนะคะ เอฟ ซี สีปาดเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะนี่นะคะมีมาให้สองฟอร์มกอนะคะ นะคะ มีมาให้สองฟอร์มกอจ้ะ ฟอร์มกอละสองร้อยบาทค่ะนี่นะคะสองร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะมีสองฟอร์มกอจ้ะ ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ องค์หญิงทอฝันด่างสวยมากค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะด่างสวยๆเลยเดี๋ยวนี้หา ไซส์แบบแม่พันธุ์อย่างนี้หาไม่ค่อยมีเลยนะคะนี่นะหลอดใหม่ออกมานะคะ เอฟ ซี นี่นี่ก็หลอดใหม่ออกมานะคะเขา มีน้องออกมาแล้วนะนี่นะคะได้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะองค์หญิงทอฝันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาอสงไขยนะคะ เอฟ ซี เปิดหน้าสวยๆแบบนี้ในกระถางมีสองต้นหมดเลยนะคะนี่นะคะ กัดสวยมากค่ะกัดสีสวยนะคะใต้ใบเขาจะเป็นมีหูแบบนี้นะคะ นี่เป็นไม้ที่สร้างหัวหมดแล้วนะ มีมาให้สี่กระถางนะคะสี่ฟอร์มกอนะคะ ดูสิคะฟอร์มกอนี่ลูกขึ้นมาเต็มเลย เอฟ ซี นี่นะคะลูกขึ้นมาเต็มเลยนะคะนี่เป็นเป็นแม่เขานะคะนี่นะ เอาไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะอสงไขยนะคะกระถางละสองร้อยบาทจ้ะ ต่อมาณเมืองนนท์ค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เปิดด่างแบบนี้เลยนะคะณเมืองนนท์นะคะอยู่ในกระถาง หกนิ้วนะคะนี่นะเปิดด่างสวยมากค่ะ เอาไปสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทจ้ะสวยค่ะณเมืองนนท์นะคะเปิดด่างมาแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ฟอร์มกอสวยสองร้อยบาทจ้ะ มหาชัยค่ะ เอฟ ซี มหาชัยเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ แล้วได้ มัคควานไปอีกหนึ่งต้นนะ มหาชัยนี่น่าจะได้ไปถึง ถึงสองต้นนะคะสองต้นสองต้นหรือสามต้นนะคะ เอฟ ซี แต่มีมัคควานไปต้นหนึ่งมหาชัยน่าจะได้สามต้นนะคะ เนาะเป็นฟอร์มกอนะคะ ค่ะฟอร์มกอไปสองร้อยบาทนะคะ มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี รัตนสินนะคะรัตนสินดูสิ เป็นฟอร์มกอทรงพุ่มนะคะตอนนี้ป้าแมวนับ นับตามหลอดนะ ตามหลอดแดงๆนะคะป้ายแดงๆอย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้คือได้ไปสี่ต้นนะคะกระถางนี้ได้สี่ต้นเลยนะ เอฟ ซี สี่ต้นนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ค่ะป้าแมวขายให้สองร้อยบาทนะคะมีมาสองฟอร์มกอนะคะเท่ากันค่ะค่ะสี่ต้นนะอันนี้จะได้ถึงห้าต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยอาจจะได้ถึงห้าต้นนะฟอร์มกอที่สองเนี่ยนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่มากค่ะ เอฟ ซี มันล้นกระถางแล้วนะ เอฟ ซี เปลี่ยนเป็นกระถางแปดกระถางสิบเลยนะ สองร้อยบาทค่ะ รักเอ้ยป้าแมวมีมาให้สองฟอร์มกอค่ะ ได้ไปฟอร์มกอละสองต้นนะคะ ฟอร์มกอละสองร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี ด้านนี้ก็รักเอยนะคะมีรักเอยสองต้นนะคะแล้วมีนารีบุรพาติดไปต้นหนึ่งกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะคะ สองร้อยบาทค่ะ โพแก้วค่ะ โพแก้วกัดสีสวยมากนะคะเอาไปสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะไม้สร้างหัวหมดแล้วเนาะนะคะ ต่อมาเป็นรางรากสดเทวีค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นกระถางแปดกระถางสิบได้เลยนะคะนี่นะ หรือจะรอให้เขาแทงลูกออกมาอีกเยอะๆก็ได้นะคะ ป้าแมวให้ไปกระถางละ สองร้อยบาทค่ะ ค่ะวันนี้มีบอนสีสวยๆมาฝาก เอฟ ซี เท่านี้นะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่องป้าแมวด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้านี่นะคะชายชน กับรัตนสินค่ะ เอฟ ซี จะจะสวยไม่แพ้กันเลยนะคะวันนี้ป้าแมวเอานำบอนสีมาขายในราคาถูกเนี่ย วันนี้ น้ำมันท่วมเอาไดไปซ่อม เสียหมดสองตัวเลย นะคะ เอฟ ซี ก็ต้องรีบซ่อมเดี๋ยว ฝนมันตกแรงพายุมาป้าแมวน้ำบ้านน้ำมันป้าแมวมันท่วมอยู่แล้ว ก็ต้องรีบไปซ่อมนะคะราคาค่าไดก็สองพันกว่าบาทนะคะ เอฟ ซี ช่วยป้าแมวอุดหนุนบอนสีด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า